สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ วันนี้มีปัญหาได้แก้ไขนะครับ มีโอนะครับยามาฮ่ามีโอ ปัญหาคือ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพื่อนเอามาให้แก้ไขนะ ตัวนี้ไปใส่คาบู ไม่ใช่ของมันนะ เป็นใส่คาบูแดดหรือเปล่ากำลังฮิตกันแต่ก่อนเนาะ เปลี่ยนชุดสายไฟใหม่นะเปลี่ยนชุดสายไฟ ก็ไม่ติดนะครับมีไฟมา จบตอนสุดท้ายนะครับตัดสินใจ เปิดดูวาล์วหน่อยนะครับปรากฏว่าเช็ควาล์วแล้ว วาล์ว ID ยันนะครับผม วาล์ว ID ยันนะ เช็คยังไงว่ายันไม่ยันนะครับผม จะให้ดูสำหรับคนที่ ยังไม่เคยตั้งนะครับว่าเขาเช็คยังไงนะครับ มันจะมีนะ มันจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับผมขีดยาวๆเนี่ย ขีดเป็นแนวไม่รู้ในกล้องผมเห็นไหมมันมืดหรือเปล่าไม่รู้ ฝนก็ตกลินวันนี้ นะหมุนนะครับ ใช้เบอร์12นะหมุน12หมุนให้มันอยู่ตรงนี้นะครับผมให้มันตรงติ่งสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วขยับ ID ไอเสียดูนะครับจังหวะนี้ลูกสูบต้องขึ้นสุดนะครับผม ท่านจะหมุนไปกี่รอบก็ช่างนะครับหมุนไปยังไงก็ช่างลูกสูบขึ้นสุดแล้วขยับวาล์ว ID นะขยับตรงเนี้ย กระเดื่องกดวาล์วเนี่ยมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งขยับได้ถึงมันจะยันนะครับถึงมันจะยัน สตาร์ทไม่ติดนะครับมันแค่ยันมันจะยันแค่ตัวเดียวนะเราไม่ต้องไป ดูตรงขีด ตรงฝั่งพัดลมนั่นก็ได้นะครับ ที่เจอส่วนมากมันจะยันตัวใดตัวหนึ่งนะครับไม่ยัน ID ก็ไอเสียไม่ยัน ID ไอเสียก็ข้างล่างเราจะเปิดฝามันจะมีฝาปิดอย่างนี้นะเปิดออกครับคลายออกนะครับเอาออก ข้างบนมันปิดอยู่อย่างนี้ก็คลายออกนะครับ คลายออกแล้วก็หมุนให้ขีดนะครับสำคัญคือจำหลักการง่ายๆหมุนให้ขีดเนี่ย ขีดเนี่ยมันเป็นแนวอยู่ตรงนี้ให้มันตรงติ่งสามเหลี่ยมนี่ก็พอเนี่ยสามเหลี่ยมตรงปลายนี้ผม ขยับดูทีนี้ ขยับดู หมุนแล้วก็ใช้ประแจหมุนตรงหัวน็อตนี่นะครับเนี่ยหมุนตัวเนี่ยหมุนไปซ้ายหมุนไปขวาหมุนไปเลยนะครับใช้บล็อกใช้อะไรก็ได้ พอตรงแล้วขยับดูถ้ามันไม่ขยับแสดงว่ามันยันนะครับ ถ้ามันไม่ขยับแสดงว่ามันยันนะ ยันแน่นอนนะครับ เนี่ยผมขยับดูแล้ว ชัวร์นะ หาตั้งนาน ไม่ใช่ว่าหาตั้งนานหรอกลองดูสตาร์ทดูอ้าว กำคือรถต้องบอกว่ามัน เก่าเนาะมันเก่าแล้วก็เกิดปัญหามาต้องมานั่งไล่กัน ไฟมานะไฟมาน้ำมันมา เอามืออุดปากคาบูลองสตาร์ทดูแล้ว ก็ติดยาก ไม่ติดเลยทีนี้ตอนแรกติดวันนี้ไม่ติดเลย มาเช็ค mark ไม่ตรงนะครับ ตั้ง mark ก็ตั้งตรงนี้แล้วก็ใช้ตัวตั้ง mark นะครับผม สำหรับใครไม่เคยตั้งก็มันมีอยู่ในคลิปนะครับตั้งวาล์วของมีโอนะครับเดี๋ยว ถ่ายต่อเลยดีกว่าก็ได้นะครับ หัวตัวนี้จะเป็น9มิลนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ9หรือ8 8ครับผม8มิลนะ ใช่ไหม8มิลก็คลายออกนะครับ คลายก็กดลงครับผม คลายแล้วก็ ใช้เครื่องมือพิเศษครับผม ที่หัวมันเป็นเนี่ย ตัวนี้ ทำเอานะครับเอาตัวนี้เผาไฟร้อนๆแล้วก็เอานี้ตอกลงมันก็ เป็นหลุมนะครับพอเป็นหลุมปุ๊บเราก็ เอามาจับเฉยๆนิดหน่อยถ้าใครจะหาซื้อก็ Lazada เยอะแยะนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซื้อก็ทำเอาได้นะครับ แล้วก็หมุนคลายออก แล้วก็เอานี้สอดดูนะครับตัวนี้จะขนาด 0.8 นะครับ 0.08 มิล มันยันครับพอยันแล้วกำลังอัดมันมีอยู่แต่มันมี ไม่แรงนะครับมันมีน้อยคือมันไปยัน มันรั่วนะครับกำลังอัดมันรั่ว แล้วก็พอเราได้เราก็ล็อกนะครับ ถ้ามันยังห่างไปอยู่เราก็ขันเข้าไปอีกหน่อย ขอให้ไม่ยันพอ ถ้ามันดังก็ ขันเข้าไปให้มันชิดหน่อยแค่นั้นเอง ถ้าเครื่องมันดังเพราะว่าถ้าวาล์วห่างมันก็ติดง่ายอยู่แต่มันดังเฉยๆเนี่ยให้มันเข้าออกเข้าออกประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ล็อกครับผม ล็อกให้แน่น ขยับดูบนล่างนะ บนล่างก็ เท่ากันนะครับ ตัวล่างก็อาจจะห่างได้นิดนึงนะ แต่จะให้ดีก็เท่ากันนั่นแหละ เอา 0.10 ก็ได้นะครับล่างให้ห่างกว่าข้างบนนิดนึง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมครับผม ข้างบนก็เช็คอีกที ตั้งมามันก็จะ ดู mark ไปด้วยนะครับอย่าให้ mark เคลื่อนนะ ข้างล่างก็เช็คครับ โอเคครับผม ข้างล่างมันได้เยอะมันขยับได้สอดเข้าพอดี ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับหากรถสตาร์ทไม่ติดไฟหัวเทียนมี น้ำมันมีน้ำมันมานะครับเหมือนจะติดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคาบูนะมันไม่เหมือนตัวรุ่นใหม่ๆที่ ใช้ ด็อกเตอร์จับใช้อะไรตัวเช็ค ก็ชนิดใช้ เดาเอาไปเรื่อยนะครับเดาไปด้วยว่า มันไม่ติดเพราะอะไรก็เปิดฝาครอบตรงนี้นะครับมันจะมีฝาครอบ มันก็จะมีฝาครอบตรงนี้นะครับผม ขาดตัวนี้ออกเลยครับผม ก็ สามารถตั้งได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ